แอลเป็นคนชอบซด <laughs> กลัวกลัวมากเลยนะสำลักคำแรกนี่ชอบสำลักบ่อยมาก ดูนะ ว้าว นี่ค่ะทุกคน โหนี่หอย จัดไป สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินกะแอลนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้มีหอยแครงนะคะ ซึ่งไปตลาดมาได้มาหนึ่งโลตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่จริงๆมันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ทุกคนแอลถามเขาว่าระหว่างไอ้ตัวใหญ่เท่ากำปั้นมือเนี่ยเนี่ยเนี่ยห่อๆใหญ่ๆเลยกับแบบเนี้ยอันไหนอร่อยกว่าเขาบอกแบบนี้อร่อยกว่านะเขาว่าเนื้อมันจะเด้งมันฉ่ำมันมันน่ากินกว่านะคะอันนู้นมันจะแบบเนื้อตัวใหญ่แล้วมันก็จะเหนียวเหนียวเนาะแอลก็เลยเอาแบบนี้มานะคะ ดูทุกคนดู ดูความน่ากินของเขาสิ เลือดนองไปอยู่ข้างล่างหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอเค เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแอลมีขนมจีนด้วยนะคะ แล้วก็ผักเยอะแยะเลยเนาะอันดับแรกขอแบบ ขอแบบเปล่าๆเปรี้ยวๆอย่างนี้ก่อน เออ แอลเป็นคนชอบซด <laughs> กลัวกลัวมากเลยนะสำลักคำแรกนี่ชอบสำลักบ่อยมาก ดูนะ ว้าว โอเค ต่อเลยอยากห่อผักมาก ผักคือน่ากินมาก โอ้ยจะห่อยังไงนะผักก็มาน้อยแท้ล่ะ ห่อยังไงเนาะ คนคะปากค่ะ เมี่ยงหอยแครง เด้งๆ <laughs> ขนมจีนติด มาเด้อสุกคนค่ะ หนึ่งตัว ใส่สองตัวเลย ชอบเยอะๆ ฉ่ำๆ ทุกคนดูเด้อ กินไปด้วยกัน กระเทียมดองแอลหมดอะ ไม่ได้สั่งกระเทียมดองมาเพิ่ม อืม เคยเห็นในเพจ Facebook นะเขาเขาเขาทำกระเทียมดองขายแบบที่แบบเป็นกระเทียมแท้ๆแบบกระเทียมอย่างเดียวไม่มีน้ำเลยอะ อันนั้นน่าสั่งมา แพ็คสองร้อยกว่าบาท น่ากิน นี่ค่ะทุกคน โห นี่หอย จัดไป อืม หอมมาก อืม คือหอยแครงเด้งมาก วิธีลวกหอยแครงเด้งๆนะแอลอ่ะจะใส่น้ำส้มสายชูอ่ะ ลงไปในในน้ำที่เราลวกอ่ะด้วย แล้วก็เอาขึ้นพอเอาขึ้นมาปั๊บแล้วแอลก็ใส่น้ำน้ำเย็นน็อกเลย มันจะกรอบเด้ง กรอบเด้งมาก คือแบบไอไอไอสูตรเนี้ยคือได้ผลเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบกินหอยแครงแล้วแบบยังไม่รู้เนาะว่าจะต้องลวกยังไงให้อร่อยเนาะ อืมดูดิเลือด ฉ่ำๆเสียงอาจจะกรีดกราดกรีดกราดนะคะทุกคน เสียงช้อนมันกระแทกกระทบ อืม น้ำจิ้มแซ่บๆห่อคำใหญ่ๆอะ ไปด้วยค่ะ อุ้ย อืม อร่อย เนื้อเขาเด้งมาก พูดถึงอยากกินปลาเผาเหมือนกันนะทำอย่างนี้ ปลาเผากุ้งเผาเนาะ โอ้โห แซ่บค่ะทุกคน อร่อยมาก จะมีไหมที่แอลไม่เคยทำอาหารหล่น <laughs> ไม่เคยทำหล่นจากโต๊ะเลย ไม่เคยมีเลยนะ หล่นตลอด ไป นี่ค่ะ <laughs> ไปค่ะทุกคน อืม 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 ก็ อร่อยมาก <laughs> ผักอันนี้มันเล็กอะ หาช้อนไม่เจอ อีกตัวหนึ่งนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ฉ่ำมาก ใส่พริกลงไปอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อย่าหกนะ คือดีอ่ะ ห่อใหญ่ก็กลัวแบบเข้าปากไม่ได้ อ่ะ อันนี้ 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 อันนี้ใส่ให้กิน โอ้โห ลงคอ โอ้โห โอ้ สุดยอด น้ำจิ้มลงคอจนได้นะทุกคน มันแบบจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะชอบสำลัก แต่ก็ชอบกิน แบบรสจัดๆ เพราะน้ำจิ้มแอลอะ แอลไม่ได้ใส่น้ำผสมนะ นี่คือแบบ เน้นๆเลยนะ ถึงแน่นอนนะคะ รสชาติแบบ จัดจ้านแน่นอน โอ้โห ไปค่ะ อืม อืม หอยคำหนึ่ง เหลือสองตัว อันนี้คำสุดท้ายแล้วนะทุกคน พอดีเลย อือหือ อู้อู้อู้หกหกหก ไหลออกจากผัก มาค่ะว้าย ตายแล้วทุลักทุเลแน่นอนคำสุดท้ายก็ได้ ไปเด้อ อืม อือหือผักหล่น หมดแล้วค่ะทุกคนนะคะสำหรับหอยแครงลวกนะคะหอยแครงลวกแล้วก็กินกับเมี่ยงนะคะวันนี้นะคะ ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ แต่แอลรู้สึกว่าเห็นมันจะเหลืออีกตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งนะเก็บไว้ทำไมล่ะ เก็บไว้ <laughs> กินค่ะ อืม โอเคค่ะนะคะก็หมดแล้วจริงๆนะคะรู้สึกว่าหมดแล้วนะคะสำหรับหอยแครงนะคะหอยแครงลวกนะคะมาทำเป็นเมี่ยงนะคะอร่อยมาก ตัวเขาใหญ่เขาเด้งแล้วเขากรอบอ่ะเขากรอบกรอบมากนะคะอร่อยมากวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
Thank you so much.